ก็สำหรับ วี เอ็น แอล ปีนี้นะคะ ก็เรื่องของการเตรียมตัวก็ถือว่า <laughs> ก็พวกเราก็เตรียมตัวกันมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยค่ะ ถือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะเอ่อในเรื่องของสนามแรกนะคะ เราก็อยากจะทดลองดูว่าที่เราซ้อมมานะคะ เราจะสามารถใช้ได้เยอะแค่ไหน แล้วก็ถ้าเราเห็นเรื่องของจุดบกพร่องหรือว่าสิ่งไหนที่ต้องแก้ไข เราก็ต้องแก้ไขในเร็วที่สุดค่ะ ส่วนตัวของหนูค่ะนะคะ ก็ถือว่าค่อนค่อนข้างพร้อมเลยค่ะ เพราะว่าเรามาเราซ้อมเพื่อที่จะมาแข่งขันในการการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ วี เอ็น แอล ครั้งนี้ค่ะ ก็ถือว่าพร้อมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ขอกำลังใจจากแฟนๆที่เขาจะติดตามเชียร์หน่อยค่ะ
ก็ขอกำลังใจจากแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ อย่าลืมติดตามเชียร์พวกเรานะคะ ในการแข่งขัน วี เอ็น แอล ครั้งนี้นะคะ พวกเราก็ต้องการกำลังใจจากทุกคนเยอะๆนะคะ สามารถเชียร์ได้ทางช่องทางสามารถเชียร์ได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ อย่าลืมเปิดช่อง เจ็ด นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาเชียร์พวกเราเยอะๆนะคะ